สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับร้านคอมไอทีทีวันนี้มารีวิวตัว Razer Hammer Head Pro นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังครับ 3.5 mm นั่นเองครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งมือถือและก็ตัว PC ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าหูฟังนะครับ ตัวนี้ราคา 1,290 บาทเนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เบสแน่นมากๆ แต่ติดนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอแกะแป๊บนึงครับ ตัวนี้ห่อพลาสติกมาให้ชั้นนอกอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นกล่องโฟมนะตัวนี้ผมแกะแล้วแหละ นี่ครับ ข้างๆจะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะให้กระเป๋ามีซิปล็อก และข้างในก็จะมีตัวคู่มือรับประกัน แล้วก็คู่มือการใช้งานนี่ฮะ มีให้ทุกอย่างครับที่ตอนนี้โอ้ยเก็บลำบากเหลือเกินโอ้ยเฮ้ยเนี่ยฮะก็จะมีตัวกระเป๋าแยกนะครับในกระเป๋าก็จะมีตัวแจ็คสำหรับ PC นะครับ เสียบ headset แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ แยกให้อีกต่างหากสำหรับการใช้งานในตัว PC นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะนี่ฮะข้างในก็จะเป็นตัวหูฟังพันมาไว้นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 mm นะครับผมเดี๋ยวลองมาใช้งานกันดูดีกว่าว่าเสียงดีแค่ไหนนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นการ test เสียงเพลงนะครับ ตัวนี้เปิดเพลง Breaking นั่นเองนะครับ เสียงดีนะเสียงค่อนข้างจะดีเลย แต่อาจจะติดแหลมไปนิดนึง เวลาเล่นเกม อันนี้ผม test กับตัวเองนะครับผมขี้หูติดมา เอ้ยไม่ใช่ ก็ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับผมเสียงเท้าชัดเจนมากครับ อยู่ในหูครับเนี่ยครับพอใส่ปุ๊บนี่ใส่แบบนี้ปุ๊บฟังข้างนอกไม่ได้ยินเลยฮะใครบอกว่าครอบหูถึงจะดีครับตัวนี้ครับเข้าไปในรูหูครับฟังข้างนอกก็ไม่ได้ยินเหมือนกันนะครับฟังไม่ได้ยินเลย <laughs> โอ้โหหูอื้อไปหมดครับ ตัวนี้ก็ทำวัสดุมาดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ไม่พันกันเหมือนสาย iPhone นั่นเองนะครับ ตัว Razer แท้ก็จะมีตัวนี่ฮะตัววัสดุอย่างดีนะครับ ข้างๆก็จะเป็นโลหะนะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ Razer ทุกชิ้นนะครับในของ part แต่ละส่วนนะครับ ตัวนี้สามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะ ในตัวนั่นเอง ก็เป็นอันว่าเท่านี้ละกันกับ Hammerhead Pro นะครับ V2 จาก Razer นั่นเองนี่